กศน.ตำบลวังตะเคียน สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ภายใต้การบริหารงานของนางสาววิราพร ชม้อย ผอ.กศน.อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท กศน.ตำบลวังตะเคียน มีบุคลากรดังนี้ 1. นางสาวอังคณา ศรีน้อย ครูกศน.ตำบลวังตะเคียน กศน.ตำบลวังตะเคียน ขอรายงานข้อมูล เพื่อเสนอขอรับการประเมิน กศน.ตำบล สำนักงานกศน.จังหวัดชัยนาท ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ตามมาตรฐาน กศน.ตำบล ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ กศน.ตำบลวังตะเคียน ตั้งอยู่ในชุมชน หมู่บ้านวังหัวเรือ หมู่ที่ 2 ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท มีลักษณะอาคารเป็นเอกเทศ มีสภาพอาคารอยู่ในสภาพที่เหมาะสม มั่นคง แข็งแรง และมีเส้นทางสัญจรไปมาสะดวกสบาย อยู่ติดกับถนนสายหลัก ประชาชนสามารถมาใช้บริการและเข้าออกได้อย่างสะดวก พื้นที่ใช้สอยของกศน.ตำบลวังตะเคียน มีขนาดกว้าง 8 เมตร ยาว 10 เมตร มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงามทั้งภายนอกและภายใน โดยยึดหลัก 5 ส โดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักศึกษาและประชาชน ภาคีเครือข่าย เพื่อเป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตำบลวังตะเคียน มีการเปิดบริการอย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ มีการใช้ประโยชน์จากสถานที่สำหรับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านต่างๆ หรือจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับชุมชน เช่น การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย และกิจกรรมอื่นๆ กศน.ตำบลวังตะเคียน มีสื่อการสอนและอุปกรณ์การเรียน แบบเรียน คู่มือ ชุดการเรียนรู้ ซึ่งได้รับการจัดสรรหนังสือทุกภาคเรียน จากกศน.อำเภอหนองมะโมง มีการจัดมุมความรู้ให้แก่นักศึกษา มีโต๊ะเก้าอี้ และที่นั่งสำหรับอ่านหนังสืออย่างเพียงพอสำหรับผู้ใช้บริการ มีชุดรับสัญญาณดาวเทียม ETV หรือสื่อออนไลน์อื่นๆ มีอุปกรณ์สำนักงาน เช่น คอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ เป็นต้น มีหนังสือเรียน วารสาร สื่อ สิ่งพิมพ์ ไว้บริการสำหรับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป มีการหมุนเวียนสื่อลงบ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง กศน.ตำบลวังตะเคียน มีการบริหารงบประมาณ จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ คำรับรองการปฏิบัติงาน แผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ลงในระบบ DMIS ได้รับแผนงาน โครงการ กิจกรรมต่างๆ เข้าในที่ประชุม เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการกศน.ตำบล และขอนำแผนลงสู่การปฏิบัติในพื้นที่ มีการรายงานผลการใช้งบประมาณในระบบ DMIS การรายงานผลการดำเนินงานในรอบไตรมาสในแต่ละโครงการเพื่อรายงานให้ผู้บริหารสถานศึกษาทราบอย่างต่อเนื่อง กศน.ตำบลวังตะเคียน มีบุคลากรปฏิบัติงานครอบคลุมตามภารกิจที่กำหนด และมีจำนวนผู้เรียนเป็นไปตามที่สำนักงานกศน.กำหนด มีครูปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ มีความรับผิดชอบงานในด้านต่างๆ มีคณะกรรมการกศน.ตำบล และคณะกรรมการอาสาสมัครกศน.อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่เป็นปัจจุบัน พร้อมปฏิบัติงานทุ่มเทเสียสละเวลาเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของกศน.ตำบล กศน.ตำบลวังตะเคียน มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เช่น Google Form Google Classroom LINE เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและทั่วถึงในช่วงสถานการณ์ของโควิด มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ การเรียนรู้รายภาค มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการติดตามของผู้เรียน การเยี่ยมบ้านของผู้เรียน มีบัญชีลงเวลาของผู้เรียน และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอนอย่างเป็นปัจจุบัน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบคิดเป็น ในรูปแบบโครงงาน จนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพระนครศรีอยุธยา และได้เป็นตัวแทนของกศน.เข้าร่วมประกวดโครงงานในระดับประเทศ ณ ศูนย์การศึกษาเพื่อการศึกษารังสิต จนได้รับรางวัลชมเชย มาตรฐานที่ 2 ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กศน.ตำบลวังตะเคียน เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารของชุมชน ศูนย์สร้างโอกาสการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และศูนย์ชุมชน กศน.ตำบลวังตะเคียน มีการสำรวจ รวบรวม จัดเก็บข้อมูลชุมชน ครอบคลุมครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน โดยจัดระบบข้อมูลเป็นระบบสารสนเทศ และเผยแพร่ข้อมูลให้กับผู้รับบริการ และมีการบันทึกข้อมูลในระบบ DMIS ให้เป็นปัจจุบัน กศน.ตำบลวังตะเคียน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภายนอกและภายในพื้นที่ ได้ร่วมกันบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกรูปแบบให้ชุมชนอย่างเหมาะสม พัฒนาแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมภูมิปัญญา อาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับภาคีเครือข่าย มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมนิเทศประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต ติดตามการบันทึกผลการนิเทศทุกกิจกรรม สรุปจัดทำเป็นรายงานผลการนิเทศ ตามความพร้อมเพื่อให้ได้ข้อมูลสภาพการทำงาน และมีการสรุปรายงานผลการนิเทศต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อทราบผลการนิเทศ ติดตามความก้าวหน้า และผลการดำเนินงาน เพื่อนำผลการนิเทศในด้านต่างๆ ไปพัฒนาปรับปรุงต่อไป กศน.ตำบลวังตะเคียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่องที่ครอบคลุม การศึกษาเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย การศึกษาเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงยุคดิจิทัล การศึกษาเพื่อการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมการอ่าน จัดบริการสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยคำนึงถึงบริบทของแต่ละพื้นที่ มาตรฐานที่ 3 ด้านการมีส่วนร่วม กศน.ตำบลวังตะเคียน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของกศน.ตำบล โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกศน.ชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดกิจกรรมกศน.มีส่วนร่วมในการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมของกศน.กศน.ตำบลวังตะเคียน มีการสำรวจรวบรวม และจัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ มีการใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง ชุมชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการดำเนินงานของกศน.ตำบล มาตรฐานที่ 4 ด้านการติดตามผล ประเมินผลและรายงานผล ดำเนินการติดตามประเมินผลรวบรวมข้อมูลที่เป็นระบบ มีการรายงานผลในระบบ DMIS มีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการ จัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี เผยแพร่สู่โลกออนไลน์ รายงานต่อผู้บังคับบัญชา รายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด และรายงานผลต่อชุมชนและภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานของกศน.ตำบลวังตะเคียน ที่ประสบผลสำเร็จ มีผลงานเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับของสังคม ต้องขอขอบคุณ ท่านผอ.วิราพรชม้อย ผอ.กศน.อำเภอหนองมะโมง ที่ให้คำปรึกษา ชี้แนะ และให้ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน และขอขอบคุณสำนักงานกศน.จังหวัดชัยนาทที่ส่งเสริมและสนับสนุนในด้านต่างๆ จนทำให้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานของกศน.ตำบลวังตะเคียน กศน.ตำบลวังตะเคียน ขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณค่ะ